มันตั้งเลยมันน่ะ
อ๋อ อันนี้
เลยตี้เปิ้นนี่
อ๋อ อ๋อ เลื่อยตั้งนี่นะ เนี่ย อันนี้เปิ้นฮ้องเป๋นเกวียนแล้วก็เปิ้นเตออกมากะเอี้ยว
แม่น
อ๋อ
ถ้าเฮาเอาแว่นมันเข้าสวมมานี่นะ
ครับ
สวมสองข้างนี่นะ
อ๋อ เป๋นหลังเลยเนาะ เป๋นล้อ เป๋นล้อเลยครับเนาะ บ้านเฮาฮ้องล้อนะครับเนาะ
เออ ล้อ
ถ้าภาษากลางเปิ้นฮ้องเกวียน
เกวียน
อันนี้ครับ เกวียน
มีแอก มีเฝือ มีไถ ไถลุ่มนี่สองอัน
อันใดเป๋นแอกไอ้เงี้ย
แอกตี้โก้งๆ อะ
อ๋อ ตี้เป๋นนี่นะ
ตี้เปิ้นเอาใส่เนี่ย
อ๋อ ตี้เป๋นรูปตั๋ววีนะเนาะ นี่แอก แอกมีสองอันนี่ครับเนาะ อ๋อ แล้ว
ถ่ายรวมให้ก่อนกะ ได้ก่อ รวมหมดเนี่ย เข้าได้ก่อ
ได้กะ นี่เนาะ
ยังหมดจ้ะ
แล้วอันใดเป๋นไถก่อ อันใดเป๋น
ไถตั๋วลุ่ม
ไถตั๋วลุ่มนี่กะ อ๋อ ตังลุ่มนี่เป๋นไถครับ อันนี้เป๋นผากหะข้าวเนาะ ไอ้แก้วเนาะ นี่ผากหะข้าว เป๋นอย่างจ้อนอย่างนี้นะครับเนาะ
อย่างกับจ้อนเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป๋นเกวียนเล่มนึ่งเลยครับเนาะ เปิ้นฮ้องเล่มนี่ครับเนาะ เล่ม เกวียนเนาะ เกวียนเล่มนึ่ง
ถ้าภาษาพื้นบ้านก็ล้อกั๋น
ล้อกั๋นนึ่งครับเนาะ
มีแอก ง่อน เฝือ ไถ ครบ
อ๋อ นี่ครับ เปิ้นเตมาไว้ แล้วก็ไอ้แก้วเปิ้นเอามาไว้โชว์ข้างนี่นะครับเนาะ เป๋นกั๋นนึ่งเลยนะครับ ถ้าเอามาประกอบก็ได้เป๋นกั๋นนึ่งเลยเนาะ
อายุ ไอ้แก้วเนาะ ประมาณ โอ้ เกิน 30 ปี๋นี่
โอ้
40 ปี๋มาได้กะ
โด หาดูได้ยากครับเนาะ อันตี้เป๋นซี่ๆ นี่เป๋นหยังนะครับนี่
เฝือ
เฝือ
ถ้าภาษากลางว่าคาด
อ๋อ เอาไว้เติกอะครับ
เออ เอาไว้เติก
อ๋อ ไว้เติกนาครับ เฝือนี่ครับเนาะ
เดี๋ยวตั๋วภาคคนเดียวเดียวกะ
อ๋อ
บอกหื้อฮู้จักแล้วเหรอ
ครับ